不，我正看。 หาเห็ดปวกแคมคองก็ลาสิลงคองเดี๋ยวเนาะมวกซื้อวะไทยมัวไปลกมันอยู่พักะน้อหัรับนนีพี่ดอกเลยบอนน้อยเอ็นดีเอนสิขาไปอะไเห็ด ดในมันสับปหลังนี่เป็หันัเทล้มันอันนั้นเข้มคองผช่ไหมเอ้พานะนกัผู้พาแตมพังน่ะแม่บ่เ <c oughs> ปิดน้อยสิไปไปหับจากก่าเงนลกมันซัมป,ปะลังอยู่ นีอะรพัสปอจะขามเลยฮะมีหม้อบอลจัะไรเ้ากระไรขามีห้อเสือุ้ด้ใดขามเ้าบ้านนี้เขาขามไ้อยบาทนอยู่ห้เี้ยขเพี้ยนนเสือกนอะไเหือดเฮือดจขามไี้ยังนี่เฮือเนี่ ต่นน้อยเดี๋่วาทัวร์โอ้ยกินบุฟดอกกเลอเออเพถือหนามากสิบ่ห่ยยังอไรมีเลยนะมีแทนมีใหญ่สั้นเด้อมือไปี่น้องดิ เดินทางมาหอดเดินพาแต้มาแต้มองเกียริขามเลยบ่นี่ยขามนะฮะก็เบาลยเบาเลยจะไปตัดอ่อยเบาเรจมาส่งบาน้อยไปที่ำงานอยู่ฝั่งนั้นเพื่นจะไปยังยังตัดอ่อยตัดมันสัมปะหลังลกลุมันสัมปะหลัง Mandar, mắn sáng. You go visit the có How about thằng kem thêm? Lần nào đến em lượt. Hoa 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 đấy hoa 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 ngoại hoa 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 đấy, hoa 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 hoa

Bác chỉ phải tìm dựa thế không? Hổ không hộ cho nó ra tà vẫn lấy bên bản Ôi nhà mình thua mất này nó.

น้ำเนาะน่ะมันไปน้ำขื้นน่ะสี่พันลืบสี่พันเลยกะจำเหงยอง้อยองลาไถ่ห้องอ๋นดีมันเต่าหงอไอ้น้อยตัวเด็เต่าน้อ

ปลีปอู mày, ่ก็นมา่อแ่นเกมน้อยตอนนี้ปลากมสเตนี่มันเป็นลาของอัน่แฟนสาวหลักเล็กกรวโบยหน่อยพวกอันร้อยพิ่ร้อยแฉะเ่อยไปภาพวัาตาถิ่เมกี้นั้นกูเห็นไหนมาน้อยภาพไปบ่นะไบบ่ะหรือเด็ตาวงออยตาวงออยมาเลยอ่ขึ้นได้บ่ได้เอ๊ Qua được không được không nhang không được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  không

หินเตาหง่อยพี่น้องนี่เด้สิพ่าบาง่งหินเต่าง่อยพี่น้องคือเต่าลอเนาะนี่นี่พี่น้องนี่เด้อเต่างงอยธรรมดาสะอาแคมครอง